ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นายแพทย์บุญยงครับได้ กล่าวแสดงความรู้สึก กับผู้สูงอายุครับขอเรียนเชิญครับ
เป็นยัง
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านนายแพทย์สาธารณสุข ท่านรองนายกอบจ.ท่านประธานสาขาสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดน่าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ทั้งที่เป็น ผู้บริหารระดับสูงของจังหวัด และทั้งที่เป็นผู้บริหารของสาขาสภาผู้สูงอายุจังหวัดน่าน และทุกท่านที่เป็นผู้สูงอายุร่วม ภาวะเดียวกันกับผม เป็นเวลานานอย่างน้อยตั้งแต่ปี 27 ที่ผมได้มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ชมรมผู้สูงอายุ และก็เป็นที่ปรึกษามาตลอด อยู่ด้วยกันร่วมกันตั้งแต่ผมยังหนุ่ม จนกระทั่งผมเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ และเป็นวัยกลางของผู้สูงอายุขณะนี้ ท่านทั้งหลายคงจำได้ว่า ผู้สูงอายุ แบ่งเป็น3ส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่ 10 ปีแรกหลัง เกษียณ ส่วนที่2ก็คือส่วนที่ 70 ปีถึง 80 ปี และส่วนที่3นั้นคือไปรุ่น 81 ปีถึง 90 ปี ทั้ง3รุ่นนั้น มีภาวะแตกต่างกันอย่างมาก ยกเว้นบางคนบางท่านที่มีคุณลักษณะพิเศษ ที่จะ แตกต่างจากธรรมชาติไป ยกตัวอย่างเช่น คุณพี่เกษมรักษาพล อดีตประธานสภาของเราคนหนึ่งนั้น เดือนมีนาท่านจะ 90 แต่ผมจำไม่ได้ว่า 45 ปีที่ผมอยู่ในโรงในจังหวัดน่านนี้และ 30 ปี 32 ปี 30 ปีในโรงพยาบาลน่าน ผมไม่เคยได้รักษาท่านเลย อันนี้เป็นคุณลักษณะพิเศษ 10 ปีแรกก็ยังแบ่งเป็นครึ่งหนึ่ง คือ 60 ถึง 65 ตรงนั้นเป็นความรู้สึกของทุกคนที่ทำราชการนะฮะ ก็จะบอกว่าตนเองเป็นอิสระ ไม่มีอะไรผูกพัน ไม่มีอะไรมาหน่วงเหนี่ยว และไม่มีอะไรมาจะมาบังคับบัญชาทั้งจิตใจและความรู้ความคิด เป็นโอกาสอย่างอิสระมาก ขณะเดียวกันความรู้ความคิด ประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายสิบปีบ่มเพาะไว้อย่างดีมาก อัน 60 ถึง 65 เป็นวัยที่ทรงพลังมากของผู้สูงอายุ แต่หลังจาก 65 ปี ถึงแม้ความคิดความอ่านสติปัญญายังคงอยู่ แต่มันมีสองอันเข้ามา อันที่หนึ่ง บางคนความจำเริ่ม จะลดน้อยถอยลง และบางคนนั้นเริ่มมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาแทรกแซงตรงนั้น แต่ก็ยังใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถได้เกือบเต็มร้อย พอย่างเข้า 70 71 อันนี้เริ่มละนะฮะ ความจำที่ว่าจำได้ดีนั้นเนี่ยชักจะจำไม่ดี ความจำเสื่อม3อย่าง ความจำ3อย่าง อันที่หนึ่งความจำในเรื่องเหตุการณ์อื่นๆ อันนี้จะเสื่อมเร็วมาก โดยเฉพาะยิ่ง เหตุที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี้ เมื่อเช้านี้หรือเมื่อวานนี้ บางทีความจำนี้ยังมีเหลืออยู่ จะเห็นว่าบรรดาผู้สูงอายุหลายๆท่าน ที่ปรากฏอยู่ในข่าวสื่อพิมพ์ต่างๆ จะให้สติให้ความรู้ความคิดแก่สังคมได้ ทั้งที่ท่านนั้นบางคนนอนอยู่กับเตียงในสบาย ความจำอันที่สามเป็นความจำที่ประหลาด คือความจำในทักษะ ทักษะง่ายๆคือว่าการขับรถขับรา คงจำได้ว่าคุณครูคำมั่นของเรานั้นเมื่อ 82 83 ขับรถปลอเลยนะฮะ แต่พอ 85 86 ท่านต้องจำศีลอยู่กับบ้านแล้ว เพราะถ้าท่านออกจากบ้านจะกลับบ้านไม่ถูก อย่างไรก็ตามก็ถือว่า ชีวิตของผู้สูงอายุนั้นเป็นชีวิตที่มีความหมาย เพราะเหตุว่ามีปัญหาสำหรับผู้สูงอายุอยู่3ประการ ประการที่1ปัญหาด้านร่างกาย นั่นก็คือสุขภาพอนามัยโรคภัยไข้เจ็บ ประการที่2ด้านจิตใจ ความวิตกกังวล ความเบื่อหน่าย ความท้อแท้อะไรต่างๆ ระวังอย่าให้มันเกิดขึ้น และประการที่3ด้านสังคม เราบางทีเราบอกว่าสังคมแล้วต้องไปวัดต้องไปโรงเรียนต้องไปงานแต่งงานต้องไม่ใช่นะฮะ อันนั้นเป็นสังคมภายนอก สังคมภายในคือสังคมในบ้าน ท่านจะต้องสร้างสัมพันธภาพที่ไมตรีที่ดีกับคนที่อยู่รอบๆตัวของท่าน เพราะเขาเป็นที่พึ่งของท่านในอนาคตอันใกล้ ถ้าเขาทอดทิ้งท่าน เขาไม่ดูแลท่าน ท่านไม่พูดกับเขา ท่านเกลียดเขา ท่านโกรธเขาได้แสดงอารมณ์ต่างๆนานา ผลักดันเขาออกไปจากตัวท่านเมื่อใด เมื่อนั้นท่านจะรู้สึกว่าท่านแก่ไปอีกไม่น้อย 4-5 ปี เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆในสามอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ปัญหาร่างกายอยากจะเรียนเตือนก็คือว่าระวังเรื่องการหกล้ม บ้านขึ้นหลายชั้น บันไดหลายขั้น ปูพรมในบ้านปูเสื่อเป็นแผ่นและก็มีช่องว่างทิ้งไว้สำหรับสะดุดเป็นสิ่งอันตราย ถ้าอายุมากขึ้นเห็นว่าเข้าห้องน้ำมีอาการเดินเซกรุณาทำราวในห้องน้ำเพราะห้องน้ำเกิดความลื่นได้เป็นอย่างมากคงจำได้ว่าสมเด็จพระศรีนครินทร์นั้น ท่านทรงพระประชวรก่อนที่ประชวรสุดท้ายคือท่านทรงหกล้มในห้องน้ำกระดูกสะโพกพระสูติแตก ต้องผ่าตัดเปลี่ยนหลังจากนั้นท่านก็มีพระ สุขภาพอนามัยทรุดลงเรื่อยๆอันนี้เป็นสิ่งสั้นๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุ 76 ปีที่ผ่านมานั้น อยากจะเรียนว่า เราเกิดมาในเป็นมนุษย์มันมีอยู่ 2-3 เรื่องที่เราสามารถจะแยกแยะได้หรือว่า สรุปประมวลเหตุการณ์ได้ อันที่หนึ่งคนเกิดมาก็มีคิดกับทำ คนที่มีคิดและก็ทำก็สมบูรณ์ ถ้าคิดก่อนทำ ยิ่งสมบูรณ์มากเพราะเป็นการวางแผน แต่ถ้าหากคิดในขณะทำยิ่งสมบูรณ์มากขึ้นเพราะนั่นคือการมอนิเตอร์หรือกำกับเรื่องราว และถ้าคิดหลังทำเสร็จแล้วอันนั้นคือการประเมินผล ถ้าคิด3ขั้นตอนนี้ก็ทำให้คิดและทำนั้นมีคุณค่าต่อตนเองและสังคมเป็นอย่างมาก ท่านทั้งหลายครับมีคนจำนวนไม่น้อย ไม่คิดเลยแล้วก็ทำลงไป หรือคิดผิดแล้วก็ทำลงไป เพราะคิดนั้นเราเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ต้องตามหลังสัมมาทิฏฐิต้องมีความเห็นชอบก่อน ถ้าความเห็นนั้นไม่ชอบ คิด เป็นการกระทำอันหนึ่ง ทางไตรทวารก็คิดพูดทำก็คิดก็จะไม่ชอบ ทำก็จะไม่ชอบพูดก็จะไม่ชอบ อันเรื่องคิดกับทำนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนสัมผัสไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำราชการหรือไม่ทำราชการเพราะว่าวิถีชีวิตในครอบครัวก็ต้องเป็นอย่างนั้นวิถีชีวิตในอาชีพก็ต้องเป็นอย่างนั้น อีกประเด็นหนึ่งซึ่งมองดูแล้วนอกจากคิดกับทำแล้ว ก็คือ ปัญญา กับปัญหา อายุปูนนี้แล้วเนี่ย แน่นอนเหลือเกินต้องสั่งสมปัญญาในระหว่างวัยรุ่นวัยฉกรรจ์ไปทำงานก็สั่งสมปัญญา ทีนี้เราคิดถึงปัญญานั้นเนี่ย มีปัญญาสองอย่างปัญญาทางพวกเราคือโลกิยะกับปัญญาทาง กุตระซึ่งแตกต่างกันมาก ท่านจะคงจะมองเห็นว่า พวกเรา ซึ่งใช้ปัญญาโลกิยะนั้นเนี่ย อันเนื่องมาจากสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ ความรู้ที่ได้สั่งสม อย่างที่สองคือประสบการณ์ที่ได้สั่งสมเรื่อยๆมา ประสบการณ์ที่สั่งสมกับความรู้ที่สั่งสมประกอบกันแล้วจึงเป็นปัญญา ถามว่าปัญญาก็คืออะไรก็คือผลจากการผสมสองอย่างนั้นและเป็นสิ่งที่นำมาใช้ ทางศาสนาพุทธก็ดีคริสต์ก็ดีบางทีเขาเอาคำว่าปัญญาเนี่ยเป็นตัวมีดดาบ เพราะมีดดาบนั้นจะฝ่าฟันตัดสิ่งที่ไม่มีประโยชน์หรือตัดสิ่งที่เป็นปัญหาออกไป คนที่มีปัญญาเท่านั้นจึงจะแก้ปัญหาได้ แต่ปัญหาอย่างที่ผมเรียนแล้วปัญหาทางโลกุตระกับโลกิยะแตกต่างกัน ปัญญาทาง โลกุตระนั้น มีอยู่จุดเดียวที่สำคัญก็คือว่า เห็นสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริงฝรั่งเขาก็เขียนอย่างนี้เหมือนกัน to see things in reality นะเห็นตามที่เป็นจริงบางทีเราเห็นแก้วแหวนเงินทอง ไม่เป็นสิ่งที่เป็นจริงเพราะเราดูมูลค่าของมันดูความงดงามของมันว่าจะสร้างกิเลสจะสร้างบริโภคนิยมสร้างความ หวงห่วงมากน้อยแค่ไหนจริงๆแล้วก็คือธาตุอันหนึ่งซึ่งคือเป็นทองจริงๆแล้วก็คือแร่อันหนึ่งหรือว่าฟอสซิลอันหนึ่งก็คือ คาร์บอน ที่ออกมาเป็นเพชรพลอยถ้า see things in reality เห็นตามที่เป็นจริงความที่จะไม่ยึดติดความที่วางออกคลายออกนั้นมันก็จะง่ายขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังทำงานบอกว่า เราใช้ปัญญา แล้วก็ไปแก้ปัญหาบางทีนั้นปัญญาใช้ผิดก็สร้างปัญหาใช้ผิด ปัญญานั้นบางทีไม่ครบเพียงพอปัญหายิ่งหนักขึ้นกว่าเดิม ในท่ามกลางที่เราอยู่ในศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ เราจะเห็นว่าระหว่าง ปัญญากับปัญหานั้นมีตัวที่สำคัญที่ทางศาสนาพุทธได้ทิ้งไว้ให้เราได้ถ่ายไว้ให้เราได้มอบไว้ให้เราก็คือการสร้างสติ ถ้าสติเป็นตัวคุมทั้งปัญญาและเป็นทุนในการดูปัจจัยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดความสมดุลที่ดี ในชีวิตผม76 ปีได้รับความเมตตาจากบรรดา คนจังหวัดน่านเป็นอันมาก ทำให้ผมต้องตัดสินใจว่าจะต้องอยู่ที่น่าน และคิดว่าก็คงจะต้องตายที่น่านแต่ท่านไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าผมทั้งหมดนั้นได้มอบร่างกายให้แก่ โรงพยาบาล นครที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะเหตุว่าในระยะเวลา2 ปีหลังสุขภาพของผมเริ่มมีปัญหา ก็หมายความว่า 74 เริ่มมีปัญหา ความจริงมัน 73 ด้วยซ้ำไป ปัญหาด้านโรคหัวใจก็ดี ปัญหาทั้งด้าน โรคหูซึ่งหูข้างขวาดับไปครึ่งหนึ่ง และปัญหาการทรงตัว ถ้าสังเกตให้ดีว่าผมจะมีการเดินเซ สังเกตให้ดีว่าถ้าผมจะลุกขึ้น ผมต้องเอามือจับโต๊ะจับเก้าอี้เพื่อจะดันขึ้น และบางคนบางท่านที่อยู่ใกล้ก็จะยื่นมือให้ผมก่อน แต่นั่นไม่ทำให้ท้อถอยหรอกครับ ถ้าหากว่ายังไปไหนได้ก็จะไป แต่ไอ้สิ่งที่มันเป็นสำคัญก็คือโรคหัวใจ และก็โรคหัวใจนั้นมันไม่มีทางจะเอาไปผ่าตัดให้หายได้เหมือนที่คนเปลี่ยน 4-5 เส้น 3 เส้นนะหรือว่าใส่บอลลูน มันเป็นโรคอันเกิดจากประจุไฟฟ้าทำงานผิดปกติ ส่วนโรคที่3นั้นเป็นโรคที่ คิดว่าเป็นโรคใหม่สำหรับพวกเราในเมืองไทยประมาณ10 ปี โรคอันนี้เป็นโรคที่สำคัญมาก ถ้าหากท่านใดที่นอนกรนมาก คำว่ากรนมากคือคนอยู่นอกห้องได้ยิน และตัวท้วมๆอ้วนๆ และคอสั้น แล้วก็ตื่นมาและปากแห้งคอแห้ง น่าจะไปปรึกษาเสีย เพราะว่ามันมีโรคอันหนึ่ง ภาษาอังกฤษก็ sleep apnea sleep ก็นอน apnea แปลว่าหยุดหายใจ มันคล้ายๆกับโรคไหลตายเหมือนกันนะฮะ ผมบังเอิญได้รับเกียรติที่เป็นโรคนี้ และโรคที่ผมเป็นโรคนี้นั้นได้รับเกียรติมากขึ้น เพราะเขาใช้คำว่า severe คือหนักหน่วง หนักหน่วงยังไม่พอไปตรวจ 3-4 หนท่านก็เพิ่มมาขอเพิ่มอีกคำ คือ complex คือซับซ้อน <laughs> เพราะฉะนั้นนอนทุกวันนี้ต้องมีหน้ากากครอบหน้าเพื่อจะเป่าลมเข้าไป แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรค เพราะคนเราเกิดมาก็ต้องเกิดแก่เจ็บและก็ตาย ผมขณะนี้เข้ามาถึงขั้นเจ็บ และเป็นขั้นเจ็บที่ค่อนข้างจะมาก เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติที่เราต้องเจอสิ่งต่างๆนี้ เทวทูตสี่ก็ทำให้เกิดข้อคิดแก่พระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก ครับ ผมได้ใช้เวลาให้กับทุกท่านมานานพอสมควร ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ ที่มีจิตเมตตา มีมุทิตาจิตแก่ผม แล้วก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ขออัญเชิญพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์อันประเสริฐ และขอบุญญาบารมีของพระสุปฏิปันโนของจังหวัดน่าน ได้ปกป้องคุ้มครองชีวิตของท่านทุกๆคน ครอบครัวของท่านทุกคน ให้มีครอบครัวที่เข้มแข็ง เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่เอื้ออาทร มีความรับผิดชอบต่อกันและกัน สุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรง สติปัญญาขอให้เพิ่มพูนขึ้น แล้วก็เป็นที่พึ่งของลูกๆหลานๆทุกๆคนนะครับ ขอกราบขอบพระคุณที่ดีมาก